สวัสดีครับ ม็อบครับ Moffice TOEIC สาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการสอบ TOEIC และการพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel ด้านล่างถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคที่ช่วยให้เราทำข้อสอบ TOEIC และเตรียมสอบ TOEIC ได้อย่างถูกจุด และก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ part หากินของเราครับ part 2 ที่ได้คะแนนง่ายแล้วก็เร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำได้เร็วตามเกมเขาทันไปเรื่อยๆ เราก็จะได้คะแนนเร็วเหมือนกัน ไม่ต้องไปนั่งแบบตีความเหมือน reading นะครับ กว่าจะหาคำตอบเจอแต่ละข้อเนี่ยปาไปหลายนาที อันนี้ได้คะแนนง่ายและเร็วเพียงแต่ต้องจับจุดให้ถูกนะครับ วันนี้ครับเราจะฝึกขั้นที่มันแบบ advance ขึ้นมาหน่อยคือ ฟังยาวๆ ยังไงให้จับใจความได้นะครับ ก็เลยเลือกคำถามที่ยาวแบบยาวมาเลยนะครับ ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันอยากให้เราลองทำข้อนี้ดูก่อนนะว่าเราตอบอะไรกันปะ
Number 1.
Where does Takumi keep the ink cartridges for the printer?
A.
Yes, that'd be great.
B.
To get it replaced.
C.
In the supply room.
วิธีการจับคือต้นกลางปลายนะครับ เมื่อกี้ถ้าตัวแรกเราหลุด damage คือเราไม่รู้นะเขาถามอะไร แต่ถ้าเราไม่หลุดข้อเมื่อกี้นะมันคือ where มาละต้นมาแล้วนะ ช่วงกลางครับเราเห็นมีชื่อคนมาก่อนนะ Takumi keep ink cartridges มันมาจาก cartridge แล้วก็เป็นเติม s นะครับ เป็น cartridges แล้วก็มี printer รวมแล้วกลายเป็น where keep ink cartridges นะครับ printer ถ้าจับอย่างนี้ประกอบเรื่องแล้วไม่ต้องแปลได้นะครับ คือเราจะฟังทันละ ต่อไปเราก็รอฟัง choice แล้ว แต่ถ้าเกิดเรามัวแปลอยู่ มันจะหลุด choice A โอกาสสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้นกลางปลายครับ เข้าใจคำถามปุ๊บแล้วรอเลย เมื่อกี้ where ครับ keep นะ เก็บ ink cartridges ถ้าเกิดเราติดคำศัพท์คำนี้ cartridges นี่คือตลับนะครับก็ตลับหมึกที่ใส่หมึกอันเนี้ยนะ คือจะ keep ไอ้ตลับหมึกอันเนี้ยอะไร printer สักอย่างต้นกลางปลายปุ๊บ choice A บอกว่า yes that would be great มันตอบ yes คำถามคือ where ตัดทิ้งทันทีนะครับ มันต้องถามเป็น yes no เนาะค่อยตอบ yes no อันนี้พอมา where ปุ๊บเจอ yes ตัดทิ้งครับ ง่าย ไป B boy ครับเขาบอก to get it replaced get it replaced เอาไปแทนที่ to บวก verb 1ถ้าเราเรียนในคอร์ส listening นะครับ เราจะรู้ทันทีว่าคำตอบประมาณเนี้ยมันเอาไว้ตอบคำถาม why นะครับ เพื่อที่จะก็ใช้ to บวก verb 1 ไปเลย ไม่ต้องอธิบายว่าเพราะว่าใช้คำว่า because นะครับ ไม่จำเป็น to บวก verb 1 ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราตัด choice A yes ตัดทิ้ง B boy เฮ้ย มันเอาไว้ตอบ why ตัดทิ้ง เพราะคำถามคือ where นะ เราตอบ C cat ไปเลยทำอย่างเงี้ยจะสบายนะครับ แต่วันนี้จะมาเรียนรู้วิธีการจับคำถามที่ยาวแล้วก็หาคำตอบได้ เราไปดูข้อถูกกันข้อ C cat เขาตอบตรงๆเลยว่า in the supply room ถ้าเกิดเราจับได้แค่ where แล้วเขาตอบตรงๆอย่างเงี้ยจบ เห็นไหมครับว่าคำถามยาวๆเนี่ย ความยากไม่ได้อยู่ที่มันยาวครับ เราจับ where ปุ๊บแล้วเราตอบตรงตัวได้เลย ถ้าข้อสอบใจดีนะ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้หมดไง อันนี้เราจะเริ่มจากง่ายก่อน เอาเป็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจับไม่ได้นะ ปัญหาอยู่ที่เราจับตัวสำคัญได้หรือเปล่านะครับ ขอแค่ตัวสำคัญ ซึ่งตัวสำคัญข้อเนี้ยคือ where คำเดียว เพราะเขาตอบตรง ลองไปดูข้อต่อไปกันครับ กับโจทย์ยาวๆปะ
Number 2.
We still need to sign our contract with the advertising agency, don't we?
A.
My travel agent found me a great hotel.
B.
Yes, by next Friday.
C.
I saw that commercial as well.
ต้นกลางปลายเหมือนเดิมครับ คือ we still แล้วก็ sign contract สำหรับ agency แล้วมันมีคำหนึ่งแหลมออกมาตอนหลังซึ่งเป็นคำสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ don't we จำได้ไหมนะครับ ถ้าผ่านคอร์ส listening มาเนี่ย จะแปลง่าย ๆ เลยว่า หรือเปล่า didn't you หรือเปล่า aren't they หรือเปล่า แปลอย่างเงี้ยให้หมดพวก question tag ข้อนี้ก็หรือเปล่านะครับ อีกทีหนึ่งเราจับต้นกลางปลายนะครับ คือ we still sign contract agency หรือเปล่ายังต้อง sign contract agency หรือเปล่า อย่างเงี้ยพอรู้เรื่องบ้างต้นกลางปลายแบบยาวๆ พอรู้เรื่องประกอบกันปุ๊บ โอเคครับ ทัน A ครับ เขาบอกว่า my travel agency found me a great hotel งง พี่ก็งงนะครับ งงทำไง ข้ามครับ สมมติอย่าเสียเวลาหยุดที่ข้อนี้เนี่ย ข้อต่อไปอาจจะง่ายกว่า B boy บอก yes by next Friday คิดแค่ B boy ก่อน ถ้า A มันงงมาแล้วไม่ต้องไปคิด A แล้วนะครับ B boy บอกว่า by next Friday มี yes ด้วย ไอ้คำว่า don't we อย่างเงี้ยหรือเปล่ามันตอบ yes no ได้นะครับ เพราะฉะนั้น yes น่าสนใจ แล้วกับการเราเอามาคำถามมาประกอบกันว่าเรายังต้อง sign contract ของ agency เนี่ยหรือเปล่า แล้วมันตอบว่า yes คือเออใช่นะ by Friday เนี่ยก่อนวันศุกร์มันตอบได้เลย ถ้าตอบได้มีทรงนิดนึงว่าเออมันก็พอได้นะ ให้ตอบไปเลยครับ มันมีแต่ตอบได้กับไม่ได้ ตอบได้นิดหน่อยก็คือได้ครับ เอาไปเลยอย่าลังเลนะครับ ข้อนี้เลยตอบ B boy ย้อนเวลากลับไปนะครับ เรียนรู้จากข้อนี้นิดนึงคือมันมี don't we อันนี้คือคำถามยาว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคำว่า don't we แล้วเขาตอบตรงตัวว่า yes และมี yes ข้อเดียว เพราะฉะนั้นเราหลุดหมดเลยก็ได้จนเราจับคำว่า don't we ได้ แล้วเราก็จะตอบข้อนี้ถูกว่า yes นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับมันไม่ได้ง่ายอย่างนี้หมด อันนี้คือเริ่มจากง่ายก่อนแต่คอนเซปต์ข้อยากก็เหมือนข้อง่ายครับ คือเราจับคำสำคัญให้ได้ คล้ายๆกับข้อแรกที่เราจับ where ได้จบครับ ข้อนี้เราจับ don't we ได้จบครับ คราวนี้ถ้าเกิดมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดล่ะ มันไม่ตอบตรงตัวว่า where มันตอบสถานที่ yes no มันตอบ yes ตอบ no อะไรมาเงี้ยทำไง ไปดูข้อต่อไปครับ ลองทำเองก่อนปะ
Number 3.
Could I come to your office today to sign the rental contract?
A.
A one-bedroom apartment.
B.
I'll be here until 5 o'clock.
C.
$2,000 a month.
เดี๋ยวก็ชินนะครับ ยาวๆ อย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า could I come คือ could เนี่ยคือขออะไรนะ ขออะไรขอมาครับ แล้วก็ช่วงกลางครับ office today แล้วก็กระโดดนิดนึง sign ครับ contract ถ้าพี่พูดแค่เนี้ยแล้วเราเข้าใจโดยที่ไม่ต้องแปล contract ว่าสัญญานะ ไม่ได้แปลว่า sign คือเซ็นนะ อย่างเงี้ยก็น้องจะฟังทันแล้ว แล้วน้องก็จะฟัง part 3ทันด้วยนะครับ ฝึกอย่างนี้ครับ หยิบแบบต้นกลางปลายมา มาดูคำสำคัญกันก่อนนะครับ อีกทีหนึ่งนะ could I come office นะ sign contract เข้าใจแล้วดู choice ครับ A บอกว่า a one bedroom apartment เขาขอมาที่ออฟฟิศ one bedroom apartment เนี่ย ตัดทิ้งนั่นเอง ต่อมา B boy ครับ เขาบอกว่า I'll be here until 5 o'clock จะอยู่นี่จน 5 o'clock ถ้าเกิดเราประกอบคำถามมาแล้วเขาขอมาที่ออฟฟิศมา sign contract ได้ไหม เขาบอกว่าเออเขาอยู่เนี่ยนะ จนถึง 5 o'clock ก็ I'll be here to help you นะ ถึง 5 o'clock ถ้ามันมีเซนส์นิดนึงว่าเออพอตอบได้ก็ตอบอย่างนี้ได้นะ ตอบเลยครับ ข้อนี้ตอบ B boy นะครับ สรุปเขาบอกว่ามาที่ออฟฟิศวันนี้นะ มาเซ็นสัญญา rental เนี่ยคือการเช่านะ สัญญาเช่าได้ไหม เขาจะอยู่ที่นี่จนถึง 5 o'clock ก็คือมาได้ครับ แต่อย่าเลย 5 o'clock นั่นเอง เหมือนเขาตอบ yes you could แต่เขาละตรงนั้นไปเขาคุยกันต่อเลยว่าเออเนี่ยผมเหมือนคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยขอไปบ้านได้ไหมบอกเออมาดิอยู่ถึง6โมงคุยกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับลองสังเกตดูนะ ถ้าเรารอจับแบบข้อ 1 กับข้อ 2 เมื่อกี้ could I ขอรอ yes no choice 3อันนี้ไม่มี yes no เลยนะ อันเนี้ย b boy คือคุยต่อเนื่องเลย เพราะฉะนั้นคำสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ could I อย่างเดียวแล้ว มันงอกขึ้นมาแล้วคือ could I come office นะ sign contract แล้วให้เราเข้าใจ คำสำคัญมันเริ่มเยอะแล้ว ถ้าเกิดคำถามไม่ได้ตอบตรงๆนะ เพราะฉะนั้นเราหยิบต้นกลางปลายทุกอันนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเรารอจับคำแรกเนี่ย เราจะทำได้แค่ข้อแรกกับข้อ 2 ระดับข้อ 3 เราจะทำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นให้ถูกที่ครับ ต้นกลางปลายประกอบกันแล้วอย่าแปลครับ ให้มันฝังในหัว แล้วก็ไปรอคิด choice ข้อต่อไปเลย งงปุ๊บข้ามทันที อย่าติดอยู่ที่ choice นั้นนะ listening ไม่มีเวลาให้เราคิดนะครับ ตอนนี้ได้คอนเซปต์แล้วนะครับ ก็เอาไปฝึกครับ ลองทำข้อที่ 4 ดูป่ะ
Number 4.
When are they going to hire someone to fill the open position?
A.
Would you like coffee or tea?
B.
I think I left my office door open.
C.
There are three people left to interview.
When เนี่ยมันบึนบางทีก็จับยากนะครับ แต่ถ้าจับต้นกลางปลายเหมือนเดิมได้นี่ก็คือมีชัยไปกว่าครึ่งนะ อย่างน้อยเราเข้าใจคำถามนะครับ จบเลยเราได้ยิน when ช่วงกลางครับ hire someone มา open position อีกทีหนึ่งครับ when ที่คุณจะ hire someone เนี่ยมา open position A ครับ เขาบอกว่า would you like coffee or tea เขาขอ offer ไปว่าจะเอา coffee or tea อย่างเงี้ยมันไม่ได้ตอบ when ใช่ไหมข้ามครับ B boy บอกว่า I think ว่า I left door เนี่ยมัน open มันตอบคำถาม when ไหมตัดทิ้งทันทีนะครับ ต่อไปเป็น C cat ครับ there are three people left to interview มันไม่มีอะไรตอบคำถาม when เลยถูกไหม ถ้าเราจับแค่ when ตายครับ อันนี้คือคำสำคัญไม่ได้อยู่ที่ when เหมือนที่เราทำข้อ 1 กับข้อ 2 แล้ว อันนี้คือระดับข้อ 3 แล้ว ข้อ 4 กับข้อ 3 ระดับเดียวกันแล้ว ที่เราต้องจับต้นกลางปลายมาประกอบแล้วเลือกตอบข้อที่เข้าใจให้ได้นะครับ หรือใครใช้เทคนิคนะครับในคอร์สออนไลน์ตัด choice ได้อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ว่า C cat เขาตอบยากยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเราดันไม่รู้เรื่องสัก choice หนึ่งใน A หรือ B เนี่ยมันเก็บมาคิดด้วยเนี่ยเราต้องอาศัยความเข้าใจแล้วทำอย่างนี้ได้นะครับ คือมันจะเริ่มฟังยาวๆทันแล้วเขาบอกว่ายังมี three people left to interview ยังมี 3 คนรอ interview อยู่คำถามครับ อีกทีหนึ่งนะ when ที่เราจะ hire someone เนี่ยมาที่ตำแหน่งที่เปิดอยู่นะครับ open position อันเนี้ยแล้ว C cat ครับเขาบอกว่ามันมี 3 คนรอสัมภาษณ์อยู่ แสดงว่าเหมือนเขาตอบอ้อมๆครับว่า soon นะ shortly เร็วๆนี้ครับ เพราะตอนเนี้ยมันแบบเหลือ 3 คนสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยได้แล้วก็คือแบบเติมเข้าไปในตำแหน่ง open position ได้เลยนะครับ พอเข้าใจแล้วครับ เหลือแค่ทำตามอย่างเนี้ยให้ได้นะครับข้อสุดท้ายครับ ข้อ 5 ตอบให้ถูกนะ ลุย
Number 5.
Do you want to drive to the convention center or would you like me to?
A.
That's all we needed.
B.
The first entrance on the left.
C.
I can drive since you did last time.
ใครตอบข้อนี้ได้เก่งมากนะครับ อันนี้เป็นคำถามประเภท or มันมีหยุดช่วงกลางนะ ส่วนมากคำถามประเภท or มันลากยาวมาแล้วเหมือนจบแล้ว เอ้ย แล้วมันมี or would you like me to ใครได้ตรงนี้รู้ทันทีว่าเป็น or นะครับ คราวนี้เขาให้เลือกระหว่างอะไรกับอะไร คำถามเต็มๆครับ เขาบอกว่า do you want ให้ drive นะไปที่ center หรือ would you like me to แล้วก็ประมวลใช้เวลาสักนิดนึงประมวลว่า เออ จริงๆ เนี่ยเขาถามนะครับ เขาให้เลือกนะ ระหว่างว่า อยากจะขับไปเอง หรืออยากให้ฉันขับให้ do you want หรือว่า would you like me เนี่ยคือเขาให้เลือกระหว่างอันนี้ พอเราเข้าใจปุ๊บละA บอกว่า that's all we need ไม่ได้เลือกเลยนะครับ ข้าม B boy บอกว่า the first entrance on the left เป็นทางเข้านะครับ อันนี้มันเหมือนบอกตำแหน่งมากกว่าบอกสถานที่มากกว่า มันก็ไม่ได้ตอบว่าจะขับเองหรือให้ฉันขับให้ C cat ครับเขาบอกว่า I can drive since you did last time. I can drive เขาเลือกว่าเขา drive เองเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตรงๆเลย นี่คืออยากจะแชร์ว่าคำถามยาวๆนะครับ บางทีมันคือคำถามประเภท or คำสำคัญอยู่ที่ or ครับ พอเรารู้แล้วว่ามันให้เลือกเนี่ย เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเขาให้เลือกระหว่างอะไรกับอะไร เลเวลง่ายๆก็แบบ coffee or tea เลเวลยากๆก็อย่างเงี้ยครับ ต่อไปในข้อสอบรอบหน้าน้องอาจจะเจอแบบ do you want to ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง or would you like me to ก็ได้ ทำเองหรือให้ฉันทำให้ จะชงเองหรือฉันชงให้ ข้อนี้ก็คือจะขับเองหรือให้ฉันขับให้ แล้วสุดท้ายเขาก็ตอบตรงๆเลยว่า I can drive นะ ให้เลือกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เคล็ดลับก็คือมันจะมีหยุดนิดนึงสังเกตดีๆนะครับ เขาพูด do you want to drive to the convention center or มันจะมีหยุดนิดนึงแล้วค่อย or มานั่นเองนะครับ จบแล้วครับสำหรับคำถามยาวๆนะครับ สรุปได้ใจความสำคัญว่าจับต้นกลางปลายนะครับ แล้วก็รีบประกอบเรื่องให้ได้ แล้วเวลาตอบเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ คือรีบตัด choice คิดแค่ว่าใช่หรือไม่พอนะครับแล้วฝึกยังไงให้แบบคิดเร็วนะครับ ในคอร์สออนไลน์ listening มีคำตอบนะครับ ให้น้องๆสามารถเลือก choice ได้อย่างฉลาด และ choice ไหนไม่เอาก็ไม่ต้องไปนั่งคิดตามเขานะครับ เขาไม่มีเวลาให้คิด ความยากของ listening ขอย้ำอีกทีนะครับ เขาไม่มีเวลาให้เราคิด เพราะฉะนั้นจับ keyword แล้วเราต้องเข้าใจเลย ซึ่งของอย่างนี้มันฝึกได้ แต่ต้องฝึกให้ถูกวิธีนะครับ มันก็จะคะแนนเพิ่มได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคเจ๋งๆนะครับ กด subscribe mofficetoeic นะครับ สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการสอบ TOEIC และการพัฒนาภาษาอังกฤษ จะช่วยให้เราทำข้อสอบและก็ เรียนรู้ภาษาอังกฤษในการทำงานนะครับ อย่างมีความสุขนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องพี่ม็อบเอง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย